การในสนามครับเพลงชาติของทั้ง2ทีมนะครับ ผลงานที่ผ่านมา2เกมนี่ก็ยิงกันมาถล่มทลายทั้งคู่นะครับเกาหลีใต้เอาชนะอินเดียกับอิหร่านมาอย่างละ8-0นะครับในนัดแรกนัดที่2นะครับส่วนไทยก็เอาชนะอิหร่านมา 6-0 ชนะอินเดียมา 4-0 นัดนี้ก็แย่งชิงการเป็นอันดับ1ของกลุ่มนะครับทั้ง2ทีมได้สิทธิ์เข้าไปเล่นในรอบสุดท้ายที่ประเทศอินโดนีเซีย
ทีมไทยเป็นฝ่ายเขี่ยบอลจากขวาไปซ้ายครับ ต้อง จ่ายสั้นมาจับพลิกลูกนี้ไม่ได้เกาหลีใต้บอลมาคลองอีกครั้งหนึ่ง แล้ววอนจูอินเปิดเข้ามาแล้วโขกลูกนี้ครับ
บอลตั้งแต่จากปากประตูของไทยนะครับขึ้นมาลุ้นที่จะโขกพังประตูครับโซมินจองครับ แต่ว่าเรายังบังเหลี่ยมเอาไว้ได้ดีนะครับ
วอนจูอึนแล้วหลบมาลูกนี้ได้ฟาวล์
จ่ายเสียนะครับทางอิสรายุทธาการครับ ดูครับแตะหนีทางอาชิรยาไปได้ครับแล้วก็อาชิรยานี่ก็เลือกที่จะดักขวางเอาไว้เลยครับไม่ให้ไปต่อ
กำแพง3คนนะครับ ฟรีคิกของ เกาหลีใต้ลองปั่นมาลูกนี้ก็ไม่ตรงกรอบครับ โดนบีบอีกแล้วครับอชิรยา แหมมาตรงกลางแล้วปาจูฮาจับเจอพิญญพัฒน์ครับเอาปาจูฮายิงลูกนี้เอา 1-0 ครับแม่เกาหลีใต้ได้ประตูขึ้นนำครับจากปาจูฮาหมายเลข9
ประตูแรกของเกมมาอย่างรวดเร็วเลยครับ6นาทีเท่านั้นครับแล้วก็เป็นการตัดบอลของเกาหลีใต้ในการบีบเกมบิวอัพของเรานะครับสุดท้ายแล้วเนี่ยก็ประสบผลสำเร็จครับดูครับจ่ายทะลุช่องมาจังหวะแรกเนี่ยอุตส่าห์บล็อกได้แล้วนะครับทางพิญญพัฒน์กลิ่นคล้ายครับแต่ว่าบอลมันไม่ไปไหนเลยครับเหมือนตั้งให้กับทางพักชูฮาได้ยิงอีกทีหนึ่งครับเป็นเทคที่2ก็ บอลก็ ลอดใต้แขนของทางอาทิมาบุญประกันภัยเข้าไปครับดูครับลูกนี้ ลงไปตะปบคว้าไม่ทันครับนิดเดียวเท่านั้นนะครับทำให้ทีมชาติไทยตกเป็นรองเกาหลีใต้ไปแล้วครับตอนนี้
บอลยังมาเข้าทางเกาหลีใต้เปิดยาวมาลูกนี้เติมขึ้นมาครับวอนจูนควบถึงบอลแล้วเข้าขวาลูกนี้ครับแม่
อื่นครับดูครับจากกลางสนามครับหลุดเลยครับไม่ล้ำหน้า ลูกนี้นี่เราตามไม่ทันนะครับแต่ว่าการทัชบอลแรกของเขานี่อาจจะ ต้องแต่งเล็กน้อยครับก็เลยเป็นการเสียจังหวะไปครับยิงหลุดกรอบออกไปแต่ว่า
ตั้งบอลมาทางซ้ายครับจุไรพร หลบมาได้ครับแล้วจ่ายมาลูกนี้ปริญญพัฒน์เจอกระแทกครับ ผู้ตัดสินให้เป็นบอลของไทย
ไทยครับ
ฟรีคิกของจุไรพรเปิดมาหน้าประตูแล้วพิญญพัฒน์โขครับโอ้ต้องทุบแล้วซ้ำอีกที 1-1 ครับทีมไทยได้ประตูจากจิรักษ์คำตันหมายเลข13ครับ
กับ โอ้โยนเข้าไปในแม่นยำเหลือเกินครับจุไรพรครับแล้วก็กลายเป็นประตูตีเสมอครับจากลูกซ้ำเนี่ยแหละครับของทางพิญญพัฒน์กลิ่นคล้ายครับ นี่ดูครับโยนเข้าไปด้วยซ้ายโขกก่อนติดเซฟ แล้วซ้ำเรียบร้อยเลยครับจิรรักษ์คำตันครับขออภัยครับผู้ทำประตูตีเสมอกับทีมชาติไทยครับ โอ้ยิงสวนเข้าไปลูกนี้จากลูกโขกของทางพิญญพัฒน์ที่โดนปัดออกมาโดยทางวูซุนมินนะครับ แล้ว สัญชาตญาณเร็วมากครับตีมาซ้ำเข้าไป โดนนาทีที่6นาทีที่13ตีเสมอแล้วครับตอนนี้
ธีรรักษ์คำตัน จังหวัดยิงสวนขึ้นไปเนี่ยแล้วเกาหลีใต้ได้บอลอยู่ครับตอนนี้ จะพลิกมาคนเดียวลูกนี้ฮันกุคีกระชากมาเดียวๆแล้วยกลูกนี้ไม่เข้าครับ
รอดตายครับทีมชาติไทยครับดูครับกุ๊กฮีดูภาพช้าอีกครั้งหนึ่ง โอ้โหหลุดหมดเลยครับ2คนเซนเตอร์ฮาล์ฟของไทยแล้วจ่อๆครับตัวต่อตัวกับทางผู้รักษาประตูอาทิมาเลือกจะยกครับหลุดกรอบไปนิดเดียว โอ้โห
ให้บีมเยจูกระชากมาแล้วดึงออกซ้าย บีมเยจูจะหลบมาเข้ามาในกรอบเขตโทษแล้วยิงลูกที่ 3-1 ขออภัยครับ 2-1 นะครับ โอ้ที่ไทยมาพลาดนะครับจังหวะนี้
ปั้นทั้งแต่งดูครับเราล้อมอยู่ 3-4 คนแต่ว่าไม่มีใครเข้าถึงตัวครับกระชากหนีมาแล้วก็ปั่นไปเสาไกลโอ้โหสุดปัญญาของทางอาทิมาบุญประกันภัยครับ นี่ดูครับโดนแตะลอดไปครับทางนภัสวรรณครับแล้วก็จบสกอร์งดงามจริงๆ
เขาปั่นลูกนี้ไปที่เสา2เลยนะครับนี่เป็นประตูแรกของบีมเยจูใน รอบคัดเลือกบีมเยจูทิมช่องมาลูกนี้ เกี่ยวได้ครับฮันกุกฮีหลบผู้รักษาประตูที่มาแล้วฮันกุกฮีดึงขวายิงชนเสายังไม่ได้ครับ
เนี่ยแหละครับบอลตามช่องบอลทะลุช่องเกาหลีใต้จ่ายมาตัวนี้เนี่ยตัวที่เล่นไม่ล้ำนะครับวิ่งสอดมาจากข้างหลังครับทางฮานกุกฮีครับแตะหลบผู้รักษาประตูที่ออกมาไกลครับเลือกที่จะไม่ฟาวล์แล้วยิงตรงนี้ยังโชคดีที่เรามีตัวบังเหลี่ยมยิงของเขา2คนนะครับทำให้เขานี่ก็ถือว่ายิงยากครับแล้วก็ยิงไปโดนเสา
บอลมาที่คิมยืนเปิดทะลุมาลูกนี้ แล้วอธิมาไม่ออกมาครับบอลถึงปาร์คจูฮาเปิดย้อนเข้ากลางแล้วแปรลูกนี้ก็ตรงตัวที่มาครับ
speed ขึ้นมาแล้วก็ผู้รักษาประตูเราไม่ออกเขา cut back มาเป็นฮานกุกฮีนะครับวิ่งมายิงแต่ว่าเบาเกินไปครับเรายังเซฟได้ครับ
แล้วดึงเข้าขวามาต้องคืนกลับมาครับที่บีเมียจูหลอกยิงลูกนี้เอ้าแล้วแปรบอลซ้ายเข้าไปเลยครับ 3-1 ครับเกาหลีใต้ได้ประตูจากบีมเยจูครับ
สวย2ลูกนะครับวันนี้บีมเยจูครับเริ่มจากบอลทุ่มครับ แล้วก็โซมินจองเนี่ย จ่ายคืนมาบีมเยจูตั้งป้อมกดบอลติดไซด์ครับ โอ้ดูครับยิงแล้วผู้รักษาประตูอาทิมาเทไปอีกฝั่งแล้วครับ ยิงกลายเป็นเฉียบเลยครับโอ้โหบอลนี่แทบจะเช็ดเสาในเข้าไปเลยอะครับไทยโดนเร็วเหมือนในช่วงครึ่งแรกเลย
เข้ากลางมาลูกนี้วอนจูนหลบมาจ่ายต่อมาที่โซบินจองโซบินจองโยกขวาแล้วยิงติดบล็อกครับจะฟ้องและผู้ตัดสิน
โอ้โห
ให้เป็นจุดโทษของเกาหลีใต้ครับ
ลูกนี้จะตัดสินนี่ดูใจร้ายกับไทยไว้สักนิดนึงหรือเปล่าครับโอ้โหแต่ว่าต้องแจกใบเหลืองด้วยครับเดี๋ยวต้องดูภาพช้าว่าเราได้เก็บแขนอะไรไหมครับ จริงๆแล้ว
จะบอกว่าเตะมาอัดแขนก็
ก็ไม่ได้กางแขนออกมานะครับถึงให้ลูกโทษก็ไม่ควรจะให้ใบเหลืองนะครับจังหวะนี้
ใช่ครับ โซมินจองขวาลูกนี้นิ่มๆเข้าไปครับเกาหลีใต้นำ 4-1 นะครับนาทีที่56
หลอกสนิทเลยครับผู้รักษาประตูอาทิมานี่ไปอีกทางนึงครับแล้วก็ยิงเข้ามุมได้อย่างเฉียบขาดครับ สกอร์ไหลเลยครับ10 นาทีของครึ่งหลังนี่เกาหลีใต้ได้เพิ่ม2ประตูครับ ยิงด้วยความมั่นใจครับทางโซมินจองเป็นผู้ที่เรียกลูกจุดโทษเองนะครับจากแฮนด์บอลของทางอลิสดายุทธากาศ
สับมาแล้วลากเข้ามาในกรอบเขตโทษเจอ2-2แล้วเป็นจุดโทษอีกแล้วครับ
โอ้โห ผู้ตัดสินเป่าลูกจุดโทษที่2ให้กับเกาหลีใต้ในระยะเวลาห่างกันเพียงแค่ 3-4 นาทีเท่านั้นครับ ดูครับตัวต่อตัวกับทางพาร์คจูอา โอ้โห2คนของไทยเอาไม่อยู่ครับ
มายิงจุดโทษลูกนี้ครับ เรียวจีเฮแปไปเข้าไปครับแม่เกาหลีใต้นำ 5-1 นะครับจากจุดโทษของเรียวจีเฮครับนาทีที่60
โอ้โหเหมือนภาพช้าตอนที่โซมินจองยิงเมื่อประมาณ4นาทีที่แล้วครับ ยิงมุมเดียวกันผู้รักษาประตูก็ไปทางเดียวกันครับ1ชั่วโมงผ่านครับเป็นเกาหลีใต้ที่ออกนำไทยไปแล้วถึง5-1ครับ โอ้เราไปอีกแล้วครับ
บอลมาตรงกลางคิมยีนทิมช่องมาบีมเยจูกดลูกนี้เป็น 6-1 ครับแล้วก็เป็นแฮตทริกของบีมเยจูหมายเลข8นะครับนาทีที่71
ดึงบอลมาได้แล้วก็ใช้เพียงแค่2จังหวะเท่านั้นนะครับ กดประตูที่6หนีห่างเราไปครับ ลูกนี้นี่จับบอลอาจจะเกือบลั่นไปนิดนึงแต่ยิงเฉียบขาดดีเหลือเกินครับโอ้โหยัดเสาแรกนี่ งดงามครับ ยอดฝีมือจริงๆ
สวยครับทางอันซูจุงจะดึงซ้ายแล้วลองยิงลูกนี้ชนคานครับ เอาควาน หลบมาแล้วกดลูกนี้เข้าไปครับลูกยิงของควานดาอึนครับเกาหลีใต้นำ 7-1 ครับ
ถ้าจะเป็นสัมผัสแรกของทาง ควอนดาอึนเลยนะครับหลังจากที่ถูกเปลี่ยนตัวลงมาเมื่อ 1-2 นาทีก่อนหน้านี้ครับ ดูครับตอนนี้ไทยเหมือนผู้เล่นขาตายไปแล้วครับในเกมรับเนี่ยครับปล่อยหมดเลยครับโอ้โห3คน ไม่มีใครที่พยายามจะวิ่งเข้าไปสกัดครับแล้วก็จับลงมาแล้วก็มีเวลาให้ทางควอนดาอึนได้แต่งอีก1จังหวะนะครับ ก่อนที่จะซัดลูกนี้นี่เผาขนเหลือเกินครับ ชนเสาเข้าไปครับ
ถึงเมดิสันกระชากมาลุยมาเองเข้าไปในกรอบเขตโทษแล้วเมดิสันจิ้มลูกนี้ได้ประตูครับไทยได้มาเป็น2-7จากเมดิสันเจ็ตแคททีนครับ
เอาครับเราก็ยังถือว่าทำได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับยังไม่ยอมแพ้ครับแม้ว่าสกอร์จะค่อนข้างห่างแล้วก็ตามโหเมดิสันเจ็ตยิงลูกนี้นี่เรียกเสียงเชียร์จากแฟนบอลได้ทั้งสนามแล้วก็คุณผู้ชมทางบ้านนะครับ โอ้เนี่ยครับเสยมาแล้วก็ถึงบอลก่อนนะครับตัวต่อตัวกับทางอีฮาอึนครับกระชากหนีมาแล้วยิงดีดลูกนี้เข้าไปงดงามครับ นี่ครับนี่เขาพยายามที่จะเสียบสกัดแล้วนะครับแต่เอาทางเมดิสันเจ็ตไม่อยู่ครับความสามารถเฉพาะตัวเหมือนกันครับ โอ้แล้วถือว่ายิงฉลาดด้วยนะครับผู้รักษาประตูวูซูมินออกมาก็ถือว่าปิดมุมได้ดีแล้วนะครับแต่ว่าเราเลือกที่จะดีดไปเสาไกลครับแล้วก็เข้าประตูไป
ประตูที่3ของเมดิสันเจ็ตแคททีบอลอย่างอยู่ที่จุไรพร ปีชากรก็ไม่ทันแล้วครับผู้ตัดสินเป่าจบเกมนะครับก็เป็นอันว่า เกาหลีใต้นะครับเอาชนะทีมไทยไป7-2นะครับก็มี9คะแนนเต็มจาก3นัดนะครับขณะที่ทีมไทยก็มี6คะแนนจาก3นัดทั้งคู่เข้าสู่รอบสุดท้าย ที่อินโดนีเซียแน่นอนแล้วนะครับ